สวัสดีครับทุกคน วันนี้ AUTO PULSE จะพาทุกคนมารู้จักกับเฮลิคอปเตอร์จู่โจมที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดแห่งปี 2025 Kamob Ka 52 รุ่นใหม่ล่าสุด ถ้าคุณชอบความเร็วความแม่นยำและความดุดันบนท้องฟ้าบอกเลยว่า KA 52 ตัวนี้จะไม่ทำให้คุณผิดหวัง ดีไซน์และโครงสร้าง Kamob Ka 52 ปี 2025 ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของใบพัดร่วมแบบ Company Axial ที่ไม่มีหางหมุนทำให้ควบคุมได้คล่องตัวสูงสุดไม่ว่าจะบินแนวตั้งแนวนอน หรือหมุนตัวหลบการโจมตีดีไซน์ใหม่ถูกปรับให้ล้ำสมัยมากขึ้น เส้นสายโฉบเฉี่ยวพร้อมเสริมเกราะน้ำหนักเบาแต่แข็งแกร่ง ป้องกันกระสุนทะลุได้ในระดับสูงสุด สมรรถนะและเทคโนโลยี KA 52 รุ่น 2025 ใช้เครื่องยนต์ VK 2500 P02 แบบใหม่ล่าสุดแรงกว่าเดิมบินได้เร็วถึง 310 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมพิสัยการบินไกลสุดถึง 1,200 กิโลเมตร ระบบเอวิโอนิกใหม่ที่ใช้ AI ช่วยในการเล็งเป้าวิเคราะห์ภัยคุกคามและควบคุมอาวุธแบบอัตโนมัติลดภาระนักบินและเพิ่มประสิทธิภาพการสู้รบอย่างมหาศาล อาวุธสุดโหด Kamob Ka 52 ปี 2025 อัปเกรดคลังแสงใหม่หมด ตั้งแต่จรวดนำวิถีวิเคอร์ M ปืนกล 30 มิลลิเมตร แบบหมุนได้ ไปจนถึงระเบิดอัจฉริยะที่สามารถล็อกเป้าหมายอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นรถถังค่ายทหาร หรือแม้แต่เฮลิคอปเตอร์ศัตรูก็ไม่มีใครหนีรอดจากการโจมตีของมันได้ ความปลอดภัยและความทนทาน อีกจุดเด่นสำคัญของ KA 52 คือระบบดีดตัวแบบอัตโนมัติซึ่งเป็นหนึ่งในไม่กี่เฮลิคอปเตอร์จู่โจมในโลกที่มีระบบนี้ นักบินสามารถดีดตัวออกจากเครื่องได้อย่างปลอดภัยแม้ในสถานการณ์ฉุกเฉินที่สุด เพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตอย่างมหาศาล ความรู้สึกจากการใช้งานจริง หลายหน่วยงานที่ได้ทดลองใช้งานต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า Kamob Ka 52 ปี 2025 ตอบสนองเหมือนนักล่าในสนามรบ บังคับง่ายตอบสนองเร็วเสถียรแม้ในสภาพอากาศเลวร้ายเป็นเครื่องมือที่สมบูรณ์แบบสำหรับภารกิจทุกรูปแบบ สรุป Kamob Ka 52 ปี 2025 ไม่ได้เป็นแค่เฮลิคอปเตอร์จู่โจมธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีการบินขั้นสูงสุด ผสมผสานพลังทำลายความเร็วและความแม่นยำเข้าไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ สำหรับใครที่หลงใหลในเทคโนโลยีการทหาร นี่คือตำนานบทใหม่ที่ห้ามพลาดเด็ดขาด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม AUTO PULSE เพื่อไม่พลาดรีวิวสุดเร้าใจแบบนี้อีกนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า